วันนี้ฟังเคล็ดลับจากคุณพี่ของเรา เป็นคุณพี่เราทุกคนเลยฮะ คุณพี่วิโรจน์หรือว่าอาจารย์วิโรจน์ครับสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับหนีห่าวครับอาจารย์
ค่ะ เนี่ยหนูกินเนี่ยปากหวานทุกทีเลยเห็นไหมฉันต้องมารายการเนี่ยเพราะเธอปากหวานเนี่ย
มีความสุขและ happy เลย
โอ้ขอบคุณครับ
แหละ <laughs> นะครับในท่านผู้ชมฟังแล้วอมิตรพูดเนาะข่าวอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปลุมอะไรเลยค่ะมาลุมกาแฟอาจารย์วิโรจน์นี่แหละเอ
อ่า
ดีตรงนี้
อเนาะ
โอ้โหวันนี้มาเยอะ
ถั่งเช่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยหกปีแล้ว กาแฟนี่สามปีแล้วนะแต่มันมีเบื้องหลังมา
อืมเล่าสิคะ
ยังไงอาจารย์
โอ้เบื้องหลังก็เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยอาจารย์วิโรจน์ก็ไปติดกาแฟ
อืม
อ่า
ติดเพราะว่าลูกทัวร์พาไปติด
เอา
ไม่ได้ไปติดอย่างอื่นนะติดกาแฟนะ
ติดกาแฟ
เออพอลูกไปถึงไหนลูกทัวร์ก็จะกินแต่กาแฟนั่นแหละอ่าเอ็นนางแม่ทัวร์ก็ต้องกินไปด้วย
อ่า
พอกินแต่เวลาเราออกทัวร์เนี่ยนะ
ครับ
เราจะสนุกไง
อ่า
พอสนุกเราก็ลืมตัวอู้ต้องกินหวานกินมันเออนี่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 ไก่เนี่ยทันแต่หนูไม่รู้ทันเปล่าสมัยก่อนที่น้ำตาลก้อนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
อ่าอ่าเคยครับ
ค่ะอ่า
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ แก้วละหกก้อน
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยหยิบหกก้อนใส่ลงไปเลย
อาจารย์
อาจารย์คนนี้เขากินน้ำตาลกรวดเลย
คุณอาไม่ต้องค่ะกินแบบเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ
อ๋อเนี่ยระวังนะหนูนะเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้คราวนี้
โอ้คุณอาชอบหวาน โอ้อาจารย์ชอบหวาน
ก็ตักไอ้ครีมน่ะห้าหกช้อน
โอ้โห
พอกินกันแบบอืมหืมหลั่นล้าสุดฤทธิ์กินเป็นสิบสิบปี
อื้อหือ
ฉันทำท่านทำทัวร์สามสิบปีนะ
ครับ
อ๋อพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มอืดละเริ่มเดินไปไหนมาไหนแล้วเริ่มหืดหอบ
อ๋อ
นะแล้วเริ่มช้าลงแล้วก็เริ่มอ้วนใส่กี่เพ้าไม่ได้
อืมก็ใช่สิ อุ้ยทำไม่สวย
โอ้ยสกีเท้า
ปัญหาตรงนั้น
พอกลางคืนเออก็จะเริ่มนอนไม่หลับพอตื่นเช้าพอสะดุ้งอุ้ยฉันอยู่ที่ไหนอะใครจับฉันลักพาตัวเปล่าอะไร
อ่า
เออ
ประมาณเนี้ย
เบลอเบลอ
ก็เริ่มเบลอละเริ่มเบลอกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉี่กลางวันมันก็วินเวียงกลางวันมันไม่มีอารมณ์แล้วล่ะมัน
ตายละ
หงุดหงิด
มันง่วงมันง่วงนะแล้วเราทำทัวร์เราง่วงเราหลับไม่ได้ไงต้องบริการแขกอยู่นั่นแหละแล้วก็วินเวียงอุ้ยอีแขกมันเซาซีมากๆก็จะขึ้นไออีนะ
อืม อุ้ยน่ากลัวจังเลย
เริ่มหงุดหงิดเริ่มหงุดหงิด
โอ
ถูก้แต่บังเอิญเนี่ยอาจารย์รุจเป็นคนที่นั่งสมาธิไง
อืม
อืม
อืมก็เลยกดไว้กดอารมณ์ไว้พอหลังกดไม่อยู่นะพอกดไม่อยู่เสร็จปั๊บก็ประกาศเลยไม่ออกทัวร์ไม่มาออกทีวีด้วย
เอา
อ้าว
อ่าเดี๋ยวกูมาพังกล้องช่องวันนี่ไง ไม่ได้นะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเสียผู้ใหญ่
อ้าว โอ
เสร็จแล้วก็
้
ไม่ดีเลยก็ไปละไปให้เขาเอาเลือดชั่วๆไปตรวจเสร็จปั๊บเจ้าเจ้าหน้าที่เดินมาเลยอาจารย์อาจารย์เนี่ยนะน้ำตาลปรี๊ดนะครับคอเลสเตอรอลปรี๊ดหยุดกาแฟเดี๋ยวนี้อ้าวแต่กาแฟมันไม่มันไม่ให้โทษอ่ะไอ้ที่ให้โทษคือน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลอ่าเราก็ต้องหักดิบพอหักดิบเสร็จปั๊บคราวนี้อุ้ยเป็นเป็นซอมบี้เลย
อืม อืม
ยิ่งแย่ใหญ่
อืม
คราวนี้ก็ทำไงดีพอนั่งสมาธินั่งสมาธิเสร็จปั๊บอ่ะทำไมเราไม่ต่อยอดจากถั่งเช่าของเรา
อ่
อ่าอ่า
อ่าก็เข้าไปในออฟฟิศเลยอาตีอาหมวยมาประชุมเดี๋ยวนี้เอาไปต่อยอดจากถั่งเช่านะพัฒนาเป็นเป็นกาแฟที่หวานไม่มีน้ำตาลมันไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ที่สำคัญจะต้องใส่สารสกัดถั่งเช่าต้องสกัดด้วยนะ
า โอ
ครับ
อ๋อ้เป็นตัวตัวไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ใส่ทั้งตัว
มันมันเหม็นลูก
อ๋
โอ้
อ
อ๋อ มันมีกลิ่น
ต้องสกัด
มันมีกลิ่นอ๋อ
ถูก จะเชื่อไหมเนี่ยการบ้านสามข้อนี้นะ ไปวิจัยมาเป็นปี
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวได้ไปชิมเดี๋ยวได้ไปชิมอ่ะไม่สะใจไม่สะใจในที่สุดก็หอมหวาน
นานมากนะอาจารย์ อ่า
อาราอาราบิก้ากับโรบัสต้าแล้วก็หวานชื่นใจไม่มีน้ำตาลแล้วก็มันอยากจะหลาล้าเลยนะ
อืม
อ่าเออ
อื้อฮือ
แบบไม่มีคอเลสเตอรอล
ใส่กี่เพ้าได้แล้ว
ใช่พอคราวนี้ก็กินก็ก็กินนะกินสามเดือนเลยพอสามเดือนเสร็จปั๊บก็ไปให้ตรวจอีกทีหนึ่งว่าอู้น่ารักมากอาจารย์ทำตัวดีจังเลยน้ำตาลไม่ขึ้นคอเลสเตอรอลไม่ขึ้น
ค่ะ อา
ครับ
เสร็จปั๊บเราก็มั่นใจแล้วนะ
อ่า
ครับ
เราก็มันออกกำลังกายประกาศเลยออกทัวร์เลยพังงาดเลย
อืม
เนาะถือกระบี่ออกสู่ยุทธภพใหม่
โอ้โ
นี่เลิศเลิศ
หวนคืน
ฮ
ออกทัวร์แล้วก็มาออกทีวีในที่สุดกำลังมีความสุขมีความสุขเลยไปอียิปต์กลับมาเลย
สู่ยุทธภพอีกครั้ง อ่า
อืม
เพิ่งกลับจากอียิปต์ไม่นานเท่านั้นเองนะขอโทษเรื่องขึ้นให้ขึ้นไออีเลยอีโรคหานี่มาเลย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้โฮโค
อ๋อโค
โรคโค
วิดม
วิด
วิด
อ๋อนั่นแหละนะอีอีโรคระบาดมาเลยก็แบบอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ก็ดีใจนะว่ากาแฟของเราเนี่ยก็ได้ทำให้หลายๆครอบครัวเขาเนี่ยกลับมามีความสุข
า อืม
เออ
ได้
เออ
นะครับวันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันความสุขนะครับหลังจากที่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยทำตัวเองให้มีความสุขขึ้นมาแล้วได้นะครับผมเออแล้วยุคนี้นะคำว่ากำไรเดี๋ยวเพิ่งพูดถึง
ครับ ฮะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่เอานะอยากได้แต่ต้องเอาคำว่าเอาให้รอดก่อน
เออ
อ
อ่าอ่า
อ่
า
จริงครับ
านะ
จริงซิกจริงซิก
อ่าเนาะนั่งเดี๋ยวหมอเราซิกนะ
เออต้องซื่อสัตย์
แล้วคราวนี้เสร็จ
อ๋อ ต้องซื่อสัตย์เออ
<laughs> พอคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับขอให้อาจารย์วิโรจน์เนี่ยมีสตังค์ไปจ่ายอาติยหมวยก็พอ
อืม
ยายก็ตกงาน
เท่านั้น
อืม
ราคาพิเศษว่าอย่างงั้น
เพิ่ม ถูก